ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนพานพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่นและส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนโรงเรียนพานพร้าว การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วย พี พี เอ็น เค Model P Process กระบวนการดำเนินงาน P Participation สร้างการมีส่วนร่วม N Network เครือข่าย K Knowledge แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ใช้จิตวิทยาเชิงบวก โดยการจัดการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีรูปแบบและเทคนิคการสอนดังนี้ การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี การจัดการเรียนรู้แบบใช้คำถาม การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้แบบนิรนัย การจัดการเรียนรู้แบบอุปนัย การเรียนรู้แบบการเขียนแผนผังสรุปความคิด การจัดการเรียนรู้การสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร และการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน ทางโรงเรียนพานพร้าวได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ซึ่งกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนพานพร้าวใช้หลักสูตรนำร่องประเภทหลักสูตรสามัญรุ่นใหญ่ และได้รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมยุวกาชาดได้รับรางวัลชนะเลิศ หมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับจังหวัดและระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน มีศักยภาพตามความสนใจความถนัดและความต้องการรายบุคคล ปลูกฝังและส่งเสริมจิตสำนึกในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรม อย่างต่อเนื่องสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่น กิจกรรมชุมนุมโรงเรียนพานพร้าว มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิตด้านทักษะอาชีพ และการจัดการเรียนรู้สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่น ห้า เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ด้านอาหาร Food โดยบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นทักษะอาชีพ เช่น การเลี้ยงสัตว์ การปลูกผลไม้พื้นบ้าน และการปลูกพืชผักสวนครัว ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน สอง ด้านภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยี การสร้างสื่อหรือคลิปวิดีโอสั้น
ลูกเสื
เป็นการเผยแพร่ผลงานกิจกรรมของผู้เรียน
อเชื้อชาติ มีระเบียบวินัยแข็งแรงและอดทน
ส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเอ็มวีเพลงลูกเสือ ด้านความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม
มีสติปัญญา มีความสุขล้น เพราะได้ฝึกฝนประพฤติตนเป็นคนดี กิจกรรมหลากหลาย มากมายหลายด้าน มีกระบวนการ
และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ด้านผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่น แฟชั่น การออกแบบสร้างลวดลายเครื่องประดับศิราภรณ์ เครื่องประดับของนางรำ และส่งเสริมทักษะทางด้านการรำ สู่การสร้างรายได้และทักษะอาชีพในอนาคต สี่ ด้านเทศกาลประเพณี นำนักเรียนร่วมกิจกรรมในวันลอยกระทง เช่น การรำ การทำกระทงประกวด ห้า ด้านมวยไทยหรือกีฬา ส่งเสริมสมรรถนะทางด้านร่างกาย พัฒนาคุณภาพชีวิต ห่างไกลอบายมุขและยาเสพติด เป็นตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาหนองคายปริชาติเกม ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาประเภทกีฬาเปตอง โรงเรียนพานพร้าวมุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาพฤติกรรมด้านความรู้ คู่คุณธรรมและการปฏิบัติเกี่ยวกับสุขภาพควบคู่กันไปด้วย รวมทั้งด้านจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาเมื่อเข้าสู่สถานการณ์จริง และได้ฝึกฝนทักษะการคิดวิเคราะห์กระตุ้นให้เกิดการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะอาชีพเป็นพลเมืองของสังคมโลกอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขบนพื้นฐานแห่งวิถีไทย สนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เรียนดี มีความสุข ด้วยโรงเรียนเปี่ยมสุข ขอบคุณค่ะ